ก็พยายามจะ ให้ข้อธรรมที่เราได้ตระหนัก ได้กลับมานึกถึง ความเป็นคน ที่เกิดมาบนโลก สิ่งที่อยากให้ทราบอีกอย่างคือเรื่องของกรรม เพราะคนเนี่ยอยากจะพ้นกรรมอยากจะสิ้นกรรมอยากจะหมดกรรม เห็นชาวพุทธไปวิ่งแก้กรรมกันเยอะมากเลย นะ แต่ รู้สึกว่าจะเข้าใจผิดในกรรม จริงๆกรรมเนี่ย เป็นตัวธาตุตามธรรมชาติสี่อันคือรูปเวทนาสัญญาสังขารเป็นก้อนกรรม สิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นอยู่ว่าเป็นเราเนี่ย พระองค์เรียกมันว่ากรรม กัมมังเขตตังวิญญาณังพีชังตัณหาสิเนโห กรรมคือผืนนาวิญญาณคือเมล็ดพืชตัณหาคือยางในพืช อวิชชานิวรณานัง อวิชชาเป็นเครื่องกั้น ของสัตตานังแปลว่าผู้ยึดติด ตัณหาสัญโยชนานังแปลว่าตัณหาเป็นเครื่องผูก ธาตุอันซามวิญญาณไปตั้งอยู่กามภพเกิดขึ้น ธาตุปานกลางวิญญาณไปตั้งอยู่ รูปภพเกิด ธาตุปราณีตวิญญาณไปตั้งอยู่อรูปภพเกิด ภพมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ เกิดเพราะกรรมตรงนี้ อารมณ์ของเราทุกอารมณ์เป็นกรรม อารมเนอารมณะ อารมณ์อันเป็นที่ตั้งของวิญญาณ มีสี่ตัว คือรูปเวทนาสัญญาสังขารรูปก้อนกายที่นั่งอยู่นี้ เวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆสัญญาคือความจำได้หมายรู้สังขารคือความปรุงแต่ง ทุกคนมีหมดที่นั่งอยู่ในที่นี้ สี่ธาตุเนี่ยพระองค์เรียกว่าจัตตัสโสวิญญาณทิติโยสี่วิญญาณที่ตั้ง ที่ตั้งวิญญาณสี่ที่ คือก้อนกรรม คือตัวกรรมที่แท้จริง กรรมไม่ใช่เจ้าเวรในกรรมเจ้าใหญ่ในโตที่จะชี้ว่าใครจะเป็นใครจะตาย ไม่มี ดังนั้นการจะสิ้นกรรมแก้กรรมดับกรรม ต้องประพฤติ อริยมรรคมีองค์แปดเท่านั้น คือถอนความยึดมั่นออกจาก ธรรมชาติเหล่านี้ ว่ามันไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา ปัญญาตรงนี้เรียกว่าปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะ พระองค์ใช้คำว่าเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสตา เนตังมะมะแปลว่านั่นไม่ใช่ของเรา เนโสมัสมิแปลว่านั่นไม่ใช่เป็นเรา นะเมโสตาแปลว่านั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ถอนความยึดมั่น จาก สี่ตัวนี้ พร้อมทั้งวิญญาณตัวที่ห้า กรรมจะหมด